ชาวเน็ตแห่รีวิวตัวจริง จันจิ จันจิรา ตัวตนนอกจอเป็นคนแบบนี้ อีกหนึ่งดาราสาวที่สวยเป๊ะมากความสามารถและทัศนคติดี อย่างจันจิ จันจิรา แฟนหนุ่มพระเอกหนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อ ที่คบหาดูใจกันมายาวนานกว่า แปด ปี ซึ่งสาวจันจินับว่าเป็นคนที่ผู้หญิงทั้งประเทศอิจฉาที่ได้ครองหัวใจหนุ่มมาริโอ้ ที่ขึ้นฉายาว่าสามีแห่งชาติ หากใครเคยเห็นสาวจันจิและมาริโอ้นอกจอแก้วแล้ว ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าทั้งคู่เป็นคู่รักที่น่ารัก ติดดินใช้ชีวิตชิลๆ ล่าสุดแฟนคลับหลายคนที่เคยเห็นตัวจริงของสาวจันจิต่างแสดงความคิดเห็นบอกว่าเคยเจอตัวจริง สวยใสมาก แล้วน่ารักด้วย เคยเจอตัวจริงมา สวยมากๆ น่ารัก